ยกย้ายสังกัดกันอีกครั้ง ล่าสุดก็เป็นคิวของแอนเดอร์สันกองกลางบราซิเลียนวัย 25 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ผ่านการตรวจร่างกายที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีเพื่อเตรียมค้าแข่งกับสโมสรฟิออเรนติน่าในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีด้วยสัญญาแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ครับ
Nell'estate 2007 portarono al
แอนเดอร์สันย้ายมาจากปอร์โตมาอยู่กับแมนยูด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์
dal posto
ราวๆ 1,000 ล้านบาทเมื่อปี 2007 แต่ว่าผลงานไม่คุ้มค่านะครับย่ำแย่เหลือเกินยิงเพียงแค่ 9 ประตูจาก 179 นัดทำให้แมนยูจำเป็นต้องปล่อยให้กับทีมมุ่งมหากาฬยืมไปเพื่อชดเชย ช่วงที่ศูนย์หน้าตัวหลักของทีมอย่างจูเซปเป้ รัสซี่กับมาริโอโกเมสพากันบาดเจ็บครับ ก่อนหน้านี้ฟิออก็เพิ่งจะยืมตัวอเลสซานโดร มาทรีได้ยืมเอซีมิลานมาช่วยทีมเป็นรายแรกแล้วนะครับ ทางฝั่งของมิลานเองครับก็ได้ประกาศแต่งตั้งคาร์เลสเซดอฟอดีตกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในฐานะของกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการโดยเซดอฟวัย 37 ครับเพิ่งจะแขวนสตั๊ดกับโบตาโฟโกเคยค้าแข่งกับมิลานมากว่า 10 ปีเต็มได้เซ็นสัญญาเป็นเวลา 2 ปี ประเดิมรับงานโค้ชครั้งแรกคุมทีมบนถิ่นซานซิโร่ไปกระทั่งถึงวันที่ 30 มิถุนายนในปี 2016 ครับ สำหรับในช่วงนี้ครับเราจะไปเกาะติดความเคลื่อนไหวผลของการแข่งขันกีฬาคนพิการอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 7 กับคุณกันศรีภักดีรายงานมาจากกรุงเนปิดอร์ประเทศเมียนมาครับ
ด้านหลังของผมครับคือรถโฮบัสซึ่งรัฐบาลเมียนมาได้สั่งซื้อจากประเทศจีน เพื่อใช้ในการขนส่งนักกีฬาในการแข่งขันกีฬาคนพิการอาเซียนพาราเกมครั้งนี้ครับ ซึ่งได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมาก หนึ่งในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ที่ได้รับการชื่นชมจากชาติสมาชิก คือระบบการขนส่งนักกีฬา ซึ่งรัฐบาลเมียนมาได้ให้ความสำคัญกับผู้พิการเป็นอย่างมาก
ต้องยอมรับว่าต้องชื่นชมนะครับ เยี่ยมมากในเรื่องของการจัดการขนส่ง เพราะว่าอย่างรถอย่างนี้นะครับ เป็นรถบัสประจำทาง ซึ่ง เป็นระดับกึ่งชันต่ำหรือ semi low floor เนี่ยแต่สังเกตว่าพื้นตรงกลางมันจะ drop ลง แล้วก็ในส่วนของประตูจะกว้างนะครับสำหรับวีลแชร์ขึ้นไปได้สูงแล้วก็มีทางลาดหรือ ramp เนี่ยพับเก็บมาแล้วก็ดึงออกมาเท่าที่ทราบข้อมูลมารถอย่างนี้เนี่ยซื้อมา สั่งซื้อมาสำหรับ การแข่งขันครั้งนี้โดยเฉพาะเนี่ย 40 คัน 40 คันเนี่ยซื้อมาบริการแล้วเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะนำไปแจกให้กับองค์กรคนพิการแล้วก็ไปใช้เป็นรถประจำทางที่เมืองใหญ่ๆอย่างย่างกุ้งอย่างมันดาเลย์หรือเนปิดอร์เนี่ยให้พี่น้องประชาชน ทั่วไปได้ใช้รวมถึงคนพิการผู้สูงอายุอะไรก็ใช้ได้ด้วยครับในประเทศอาเซียนของเราในระยะเวลาใกล้ที่จะเป็นแบบอีกประเทศที่จะต้องจัดงานใหญ่ระดับเนี้ยใหญ่กว่านี้ด้วยคือเวียดนาม ปี 2019 ได้เป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมนะครับต่อจากเกาหลีเนี่ยแล้วน่าจะต้องไปตามดูเวียดนามด้วยว่าเขาพร้อมขนาดไหนหรือเรามีอะไรที่จะเข้าไปช่วยเหลือเขาได้เราก็จะไปนะครับเพราะถือว่ามันเป็นเรื่องของ AEC ครับผมครับ
วินัยปัญญาถ่ายภาพ การศรีภักดี รายงานจากกรุงเนปิดอร์ ประเทศเมียนมา
พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามโต๊ะข่าวบันเทิงผมและทีมข่าวกีฬาลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ